โจทย์ของการเมืองไทยในวันนี้ไม่เหมือนกับปี สี่สิบ นะครับ ประเด็นเรื่องของรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ ประเด็นของการตรวจสอบถ่วงดุลยังคงสำคัญอยู่ แต่โจทย์ในปัจจุบันและในอนาคตมันชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจน คือการต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่าและอำนาจใหม่ ความคิดเก่ากับความคิดใหม่ เรียนประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล ขออภิปรายให้ความเห็นต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องของระบบการเลือกตั้ง เอาเข้าจริงจากการอภิปรายในสภาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ามาตราต่างๆที่พรรคพลังประชารัฐเสนอแก้ไขนั้น ไม่ได้ไปแก้ไขที่ปัญหาโครงสร้างการเมืองที่บิดเบี้ยวเลย เอาข้อดีบางประการมาปกปิดมาตราที่สำคัญกว่านั้นและกลับยิ่งส่งเสริมผลประโยชน์ของรัฐบาลในระบอบของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ประชาชน โดยเฉพาะการเสนอในมาตราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า และเมื่อมาบวกกับการเสนอแก้ไขระบบการเลือกตั้งโดยไม่ปิดสวิตช์สว สภาแห่งนี้และประชาชนเลยดูออกไม่ยากครับ ว่างานนี้หวังจะกินทั้งงบประมาณ กินอำนาจในพื้นที่ กินอำนาจในการเลือกนายกงานนี้กินรวบเบ็ดเสร็จ แต่สภาของเราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าไม่ว่าเราจะเลือกตั้งด้วยระบบอะไรก็แล้วแต่ สว สองร้อยห้าสิบ คน กกต.และศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่ เพราะฉะนั้นการแก้ไขระบบการเลือกตั้ง โดยไม่แก้ไของคาพยพของคสช.ที่กำกับและมีผลต่อการเลือกตั้ง นี่ไม่ใช่ข้อเสนอที่เป็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว ผมสรุปได้ว่าระบบการเลือกตั้งเราไม่ควรเริ่มคุยกันด้วยเรื่องของเทคนิค แต่จะต้องเริ่มคุยกันบนหลักการใหญ่ๆ สามประการด้วยกันประการแรกคือระบบการเลือกตั้งที่ดีจะต้องสะท้อนเสียงของประชาชนให้ได้มากที่สุด หลักที่สองก็คือต้องสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมของพรรคการเมืองทุกพรรค และประการสุดท้ายระบบการเลือกตั้งที่ดีจะสร้างความเข้มแข็งให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองในระยะยาว เพราะเหตุนี้เองนะครับ การกลับไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบปี สี่สิบ แต่ไปสอดไส้อยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ฉบับแก้ไข ผมจึงเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากเป็นความต้องการที่จะกินรวบสภาแห่งนี้ เป็นภาคต่อของกระบวนการสืบทอดอำนาจ ผ่านละครปาหี่ที่เรียกว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา แต่ผมขอเสนอต่อสภาและพี่น้องประชาชนว่าเราทำระบบการเลือกตั้งให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ โดยการแก้ไขจุดอ่อนที่เราเรียนรู้ผ่านการเลือกตั้งตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั้นออกแบบจากระบบบริบทของความล้มเหลวทางการเมืองหลายด้านการเมืองไม่มีเสถียรภาพ รัฐบาลผสมที่อ่อนแอบริหารประเทศไม่ได้ เราจึงมีการปฏิรูปการเมืองและเราทำได้ดีหลายอย่างนะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือกติกาการเลือกตั้งแบบ เอ็ม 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 เลือกตั้งแบบคู่ขนานใช้บัตรสองใบ ยังไม่ใช่สไลด์นี้นะครับใบหนึ่งเลือกสสเขตอีกใบหนึ่งเลือกพรรคเพื่อให้ได้สสปาร์ตี้ลิสต์ระบบนี้ทำให้เกิดสิ่งที่ดีมากคือเกิดเกิดการแข่งขันเชิงนโยบายและเกิดรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ เวลาที่เราคิดถึงระบบการเลือกตั้งเราควรจะคิดถึงระบบการเลือกตั้งที่นำสังคมไปข้างหน้า โดยเอาระบบการเลือกตั้งปี สี่สิบ ที่มีมรดกที่ดีเก็บเอาไว้เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชนแบบนี้ครับ โจทย์ที่หนึ่งในการออกแบบการเลือกตั้งที่จะพาประเทศไปสู่อนาคตได้เราจะต้องหาระบบที่ปิดจุดอ่อนของการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ให้ได้ สร้างระบบการเลือกตั้งด้วยบัตรสองใบ ใบหนึ่งเลือกคนที่รักเป็นสสเขต ใบที่สองเลือกพรรคที่ชอบ ให้เป็นสสระบบปาร์ตี้ลิสต์ส่วนโจทย์ที่สอง เราไม่ได้คิดถึงการเลือกตั้งในรูปแบบของคณิตศาสตร์เท่านั้นแต่เราต้องออกแบบการเลือกตั้งโดยเอาโจทย์ของสังคมไทยในปัจจุบันและอนาคตมาเป็นตัวตั้ง เพื่อเป็นการออกแบบและคิดถึงสังคมที่เราใฝ่ฝันเห็นร่วมกัน โจทย์ของการเมืองไทยในวันนี้ไม่เหมือนกับปี สี่สิบ นะครับ ประเด็นเรื่องของรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพประเด็นของการตรวจสอบถ่วงดุลยังคงสำคัญอยู่ แต่โจทย์ในปัจจุบันและในอนาคตมันชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนคือการต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่าและอำนาจใหม่ ความคิดเก่ากับความคิดใหม่ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในการเปลี่ยนผ่านรัชสมัยระบบการเลือกตั้งที่ดีจึงต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้ครับท่านประธานเพื่อให้โลกเก่ากับโลกใหม่ได้มาปะทะกันอย่างสันติในสภาแห่งนี้